แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะหมดสิทธิ์ใช้งานอองเดรโอนาน่าถึง เจ็ด เกมในช่วงต้นปีหน้านะครับ ด้วยสาเหตุอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าอองเดรโอนาน่าเนี่ยนะครับได้ตกลงกลับไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีมหมอผีเนี่ยนะฮะก็เพิ่งจะตีตั๋วไปเล่นในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะฮะซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงต้นปีหน้ารู้สึกว่าจะเป็นวันที่ สิบสาม มกราคมถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติแคเมรูนของอองเดรโอนาน่าเนี่ยนะครับ ไปได้ตลอดรอดฝั่งเนี่ยนะฮะโอนาน่าจะหมดสิทธิ์ใช้งานอ่าหมดสิทธิ์รับใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรวมๆแล้วมันก็ เจ็ด เกมด้วยกันแบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก สี่ นัดนะครับที่จะเจอกับเอ่อท็อตแนมฮอสเปอร์วูฟแฮมตันเวสต์แฮมแล้วก็แอสตันวิลล่านะครับรวมไปถึงเกมรอบตัดเชือกของศึกคาราบาวคัพนะครับที่จะเตะกัน สอง นัด ถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึงตอนนั้นนะฮะหมายความว่านี่ก็เป็น หก เกมแล้วและอีกเกมก็คือเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ นั่นเองนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไปไกลได้ขนาดนั้นนะฮะนั่นหมายความว่าจะไม่มีโอนาน่าลงสนามไปทั้งหมด เจ็ด เกมด้วยกันนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แฟนผีเนี่ย ก็รู้สึกเอ่อเป็นกังวลอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอเรามองไปที่อัลไตบายินดีนะครับผู้รักษาประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะเอาเข้ามาในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับอย่างน้อยๆนะฮะเราก็อุ่นใจได้นะในตอนนี้นะครับว่า แมนยูไนเต็ดเนี่ย ไม่ได้ปล่อยปละละเลยกับผู้รักษาประตูมือสองนะครับ เขาค่อนข้างพิถีพิถันนะฮะตอนแรกเนี่ยที่เราไปเอ่อเหมือนกับรู้สึกว่าแมนยูไนเต็ดแม่งจะอะไรกับผู้รักษาประตูประตูมือสองนักหนาว่าเอาดงเอาเด็กอะไรไปเล่นก็ได้ประมาณเนี้ยนะครับผมก็ตอนนั้นจริงผมผมก็หงุดหงิดนะแต่พอมาถึงนาทีนี้นะครับพอเรามารู้ว่าอองเดรโอนาน่าเนี่ยจะไม่ได้อยู่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะถึงเจ็ดเกมแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดแม่งคิดถูกแล้วที่ให้ความสำคัญกับการเลือกผู้รักษาประตูมือสองเหมือนกันผมก็ไม่รู้นะว่าตอนนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าโอนาน่าจะต้องไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาประกาศ retire จากทีมชาติไปแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหากับกุนซือแต่ตอนนี้กลับมาจูบปากกันอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่ต้องมาแก้ไขปัญหานะครับเดี๋ยวเรารอดูครับว่าอัลตาบีดีพอประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเราจะสามารถอุ่นใจได้มากน้อยขนาดไหนนะครับกับการที่เขาจะลงเฝ้าเสาให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงที่โอนาน่าไม่อยู่กับสโมสรและตอนนี้นะฮะผมก็ขอเชียร์เลยนะครับว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับเกมคาราบาวคัพมาเมื่อไหร่ปุ๊บให้ให้อัลตาเบียนดีได้ลองสัมผัสกับเกมฟุตบอลอังกฤษเลยละครับเพราะเขาจะต้องมารับหน้าที่ตรงนี้นะครับในช่วงที่โอนาน่าไม่อยู่ซึ่งอาจจะต้องยาวนานถึงเจ็ดเกมด้วยกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับลงความเห็นมาได้เลยนะฮะ